พ่อค้าปะทะอะไรนะ พ่อทะพ่อค้าปะทะคนเสพ
พึ่ง อันนี้นะคะเรากำลังจะลุ้นเนื้อทองคำ จากพระครูประหลัดวันชาตินะคะ ผู้นำเหรียญทองคำ ครั้งที่แล้วเหรียญทองคำได้ไปแล้วนะคะหลวงปู่พัฒน์จาก
ตรงลีลา
มหาพลดอนนะคะนี่เราจะมาลุ้นกันอีกหนึ่งเหรียญ นี่นะคะใกล้ๆโชว์หน่อยมานี่มานี่
เอ้ยไม่เห็นเนี่ยพี่อยู่ไหนพาอยู่ไหนอะ
ทำไมมันออกไปวะไหนดูดิอุ้ยทองคำจริงๆด้วย
อุ้ย ไม่ใช่
ไหนโชว์หน่อย
ทองทิพย์ทองทิพย์
ไหนดูดิ
โอ้โห
อันนี้ก็ทองเหมือนกันนะคะ
ทองทิพย์ หนักหนัก
ทองทิพย์ค่ะทองทิพย์
รายการที่สิบ สิบหก
โค้ดอะไรคะโค้ดโค้ด
ทองทิพย์ โอ้ถ้าทองทิพย์ลงยาสีแดงสีอะไรสวย
เหลืออันนึงอะ
อะไรอีกอันหนึ่ง
อันนึงอันนึง
ใจสั้นอะ
ทองทิพย์อันนี้ทองแท้หรือเปล่า
มือสั่นนี่มือสั่นมือสั่น มือสั่นนี่มือสั่น มือสั่น น้ำมึงหื่นแล้ว ค่อยๆแย้ม
ดูดิดูดิ
ขอบตัดวะพี่
อย่าเยอะอย่าเยอะเปิดเปิด
ตกเก้าโอ้ยเหมือนกันเลยอะ
โอ้ยทองอีกแล้ว
นวะนวะนะเนี่ย
ไหนโชว์หน่อยค่ะ
นวะอะไร
นวะลงยา
นวะโลคอน
อันนี้คือ
รายการที่หก
รายการที่หกโอ้โหไกลแล้ว
อ๋อรายการที่หก
อันเดียวกับธนา นี่นวะเหมือนกัน ลงยาสีขาวจาก
สรุปนะคะไม่ได้ทองค่ะได้ทองได้ทองทิพย์กับทองลงยา
ได้ทองทิพย์
อันไหนดีกว่ากันสองอันเนี่ย
โชว์โชว์โชว์นู่นโชว์
อันนี้สองอันนี้อันไหนดีกว่ากันนะพี่
โชว์กล้องโชว์กล้อง
อันนี้อันนี้นวะ
นวะนวะ
นวะดี
นวะดี
ดีดีทุกองค์ดีทุกองค์ดีทุกองค์นะคะ
ดีดีมาก แต่ยัง